กำกับการแสดงโดย Snap ยี่สิบห้า ทีม Snap ยี่สิบห้า ทีมนะคะ
ยินดีต้อนรับนักแสดงของเราครับพี่พลอยกัญญารัตน์แจนพลอยชมพู ลูกจันทร์ภาสิดี จริงๆวริศรา ลุกอิชิคาวาฟลุกกวิน ChimonWachirawit เปปเปอร์พานุโรจน์และกายศิวก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ร สวัสดีสวัสดีครับนะอ่ะเรื่องนี้ใครที่เคยชอบแบบอารมณ์ซีรีส์ประมาณด้วยรักและหักหลัง
โอ้ยมัน ซึ่ง
เนี่ย
เป็นซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จมาก แล้วก็เหมือนเขาเรียกยังไงนะเซอร์ไพรส์มากว่าความเพื่อนหญิงพลังหญิงในเรื่องนั้นมันมันส่งพลังเหลือเกิน
นะครับ
ครั้งนี้เนี่ยทีมที่ทำด้วยรักและหักหลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ HideAndSis นะคะ
นะฮะ เดี๋ยวเรามาถามนักแสดงแต่ละคนมางดีกว่านะครับว่าบทบาทในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นใครกันบ้างทีละคนเลยนะครับฝั่งผู้หญิงก่อนสาวๆก่อนต้นเรื่องเลย <laughs> พี่พลอยใช่ไหม
หนูเหรอคะ
เออ
หนูลอยลงมาหนูลอยลงมาจากหอคอยก่อนไหมเธอคะ
หนูหนูลอยลงไปหนู
โอเคค่ะ
ลูก
สวัสดีค่ะ พี่พลอยค่ะ รับบทเป็นฉัตรฟ้าค่ะ
สวัสดี
อ่า
สารตั้งต้นของเรา
อ่า
เป็นใครฉัตรฟ้านี่เขาเป็นใครอ่ะ
ฉัตรฟ้าเป็นน้องเล็กสุดในตระกูลค่ะ
เออ
ส่วนใหญ่แล้วฉัตรฟ้าจะเป็นคนที่ถูก spoil มาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย พี่ๆก็จะรักฉัตรฟ้ามาก
อ่าแล้วอยู่ดีวันหนึ่งเกิด
เกิดหายตัวไปค่ะ ฉัตรฟ้าหายตัวไปไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ทุกคนเนี่ยต้องมาช่วยกันตามหาสาเหตุ
ใช่ค่ะ
หรือว่าสาเหตุอาจจะอยู่ใน
อยู่
อยู่ใน
กลุ่ม
แถวๆนี้
เหล่านี้แหละเนาะใครจะไปรู้
อ่า นะอ่ะคนอื่นๆบ้างลูกจันทร์ครับ
นะคะ
ค่ะลูกจันทร์ค่ะรับบทเป็นพลอยชมพูค่ะ
ก็คือรับบทเป็นแจน
ชื่อเขาชื่อเขา
คือเขา
เอ้าชมพูนุชไม่ใช่พลอยชมพู
ดันมาเหมือน
เอาเหรอ
ขอโทษขอโทษขอโทษ ชื่อพี่ ก็รับบทเป็นพี่สาวคนรองนะคะ ก็อุปนิสัยคือจะเป็นสาว fierce ขี้วีนตัวตีของบ้านนะคะ
ครับผมอ่ะพลอยชมพูตัวจริงฮะคุณแจน
พลอยชมพูรับบทเป็นใบบัวค่ะ
<laughs>
ใบบัวก็เป็นพี่สาวคนโตของบ้านใช่ก็จะเป็นประธานบริษัทแล้วก็เป็นคนที่คอยดูแลครอบครัวค่ะก็คือที่จริงๆที่จริงเราจะมีพ่อแม่แหละแต่ว่าพ่อแม่เราก็เสียไปแล้วแล้วเราก็เลยต้องกลายเป็นคนดูแลที่บ้าน
ครับผมอ่ะมาที่อีกหนึ่งสาวจริงๆครับนะนี่เรื่องแรกด้วยป่ะฮะกับ จี เอ็ม ที วี ยินดีต้อนรับนะครับ
ปรบมือให้กับจริงๆหน่อยนะคะ
อ่า
Welcome สู่บ้าน จี เอ็ม ที วี อันแสนอบอุ่น
เรื่องนี้รับบทเป็นใครยังไงครับ
สวัสดีค่ะ จริงๆนะคะ รับบทเป็นพิชาค่ะ เป็นน้องสาวคนที่สามค่ะ
อ่า
จริงๆ เรื่องแรกของ จี เอ็ม ที วี อ่ะแล้วหนูต้องมาอยู่กับเรื่องที่มันเข้มข้นขนาดเนี้ยหนักใจหรือว่าท้าทาย
ก็เป็นเรื่องแรกเลยที่เล่นบทท้าทายแบบนี้ เพราะปกติจริงเป็นสายโมเดลไม่ใช่สายแสดงค่ะก็ระหว่างการถ่ายทำก็มีถามลูกจันบ้าง
ครับ
มีถามพี่แจนบ้างว่า ช่วยสอนหน่อยนะติวให้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เนาะ
นะแต่ cast นี้ก็ถือว่าเข้มข้นมาก
เราไปด้วยกันอยู่แล้วนะฮะ
นะฮะอ่ะต่อฝั่งผู้ชายบ้างดีกว่านะครับพี่ลุกเหมือนรอพูดอยู่เลยตอนนี้โอ้โหท่ากำไมคุณดูเทพเทพฝุดๆเลย
ทำไมวันนี้ลุง
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับอ่าโอ้ thank you thank you thank you รับบท
วันนี้ลุกหล่อจังเลยอ่ะ
เขาหล่อทุกวันคุณยาย
นี่นี่บอกแบบนี้แบบทุกทุกครั้งที่ขึ้นเวทีนะครับ เริ่มจะไม่เชื่อแล้ว ต้องพิสูจน์อะไรบ้าง ใน
คุณอย่าไปเล่นกับไฟเลยโอ้ยกำไรเขานะ
อ่ารับรับบทเป็นพลอยชมพูเหมือนกันนะ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหล่อด้วยตลกด้วยพี่ลุก
เฮ้ยเราต้องหยุดสอนภาษาไทยให้ลุกว่า
รับรับบทเป็นพี่มังกรนะครับผม พี่มังกรนะครับ นี่เมื่อกี้เห็นแบบว่าเออดูเข้มข้นมาก
เออยังไงพี่มังกรทำอะไรในเรื่อง
เป็นผู้ชายที่มาจากต่างประเทศ แล้วก็ซับซ้อนที่สุดในเรื่องนะครับ เขาเป็นผู้ชายที่ลึกลับมาก ๆ แต่ว่าเข้ามาช่วยนางเอกสุดสวยของเรานะครับ ใบบัว
เออ
ครับผมครับครับ
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูเคมีคู่นี้ <laughs> แจนบอกงงค่ะ <laughs> นะฮะ
ทุกคนรู้จักแจนนะเอาจริงๆทุกคนทุกคนในจีทีจะจะรู้จักแจนสนิทกับแจนถามจริงๆอ่ะลุงพอต้องเล่นแล้วมันมันมีความโรแมนติกกับไอ้แจนอ่ะขำไหม
ขำเลยเหรอยายยายเรียกว่าขำเลยเหรอ
เอ่อตอนที่ถ่ายรูปเมื่อกี้แบบแค่มองหน้าคุณ
ไม่แต่ตอนเล่นเราก็จะ
เออ
อินใน character ไงมันจะมาหลุดขำได้ไง
คือเรารู้จักกันมากี่กี่ปีแล้วอะก็นาน
ก็นาน
นานอยู่พอสมควรแบบสี่ปีกว่า แล้วก็อันนี้คือคือเรื่องที่สองของเราด้วย
ครับ
อันนี้จะซีนขอแต่งงานปะเนี่ย
เออใช่คุณเกิดแบบว่า
แหม
นะอ่ะเดี๋ยวรอดูสำหรับเคมีคู่นี้มาที่คนพี่ฟลุกยังไงครับ
ครับผม สวัสดีครับ ก็รับบทเป็นหมวดเข้มครับ
นี่
เป็นตำรวจครับผม
อ่าเป็นคุณตำรวจ
ใช่ครับ
ยังไงจะมาช่วยอะไรในเรื่องนี้
ก็เป็นเป็นตำรวจที่จะเข้ามาสืบสวนในคดีของน้องสาวที่หายตัวไปนะครับ แต่ว่าก็ผมเนี่ยจะมีคนหนึ่งที่สงสัยเป็นพิเศษ ซึ่งผมจะสงสัยคนที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยที่สุดนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่ร้ายที่สุดก็ได้
ที่ดูเหมือนไม่มีอะไร
ใช่ครับ
นะครับอ่ะ
ที่จะขอขอขอพูดถึง
ครับ
กวินเนี่ยจริงๆเราแบบเรื่องเนี้ยเมื่อกี้ในในเนี่ยเราเห็นกวินมาหลายเรื่องมากนะแต่ว่าในในน้องสาวหายนะเนี่ยขอชมสุดตัวนะว่าเท่มาก
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
อืม
ฉันจะเริ่มปันใจจากลุกเป็นชอบเธอแล้ว
อืมคุณทุกคุณทุกคนเลยค่ะน้องนิวมาคุณก็กอดแต่
นี่ดีใจเลย
ว่านะอ่ะโอเคต่อที่
ชิมอน
บ้างอ่าแต่ตะกี้เห็นไปแล้วตอนนี้มาอีกบทบาทหนึ่ง
ครับผมก็สำหรับเรื่องนี้นะครับรับบทเป็นตัวละครลับครับ
ตัวละครลับยังไม่รู้ว่าจะมาเป็นยังไงในเรื่องนี้อ่าแต่ต้องรอติดตาม
อยากรู้ใช่ไหมล่ะติดตาม
อ่า
แต่สำคัญแน่นอนไง
แน่นอนสิครับ
นะครับอ่ะเปเปอร์ล่ะเชิญครับ
ครับเปเปอร์นะครับรับบทเป็นนภัทรครับผม เรื่องนี้ก็เอ่อจริงๆแล้วเป็นคู่หมั้นกับตัวพี่พลอย แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ อ่า
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
กับตัว
เออ
พลอย
กับตัวลูกจันทร์
นะ
นะฮะ
นะ
อันนี้อันนี้เราพูดเราพูดถึงในเรื่องกันอยู่ใช่ไหมฮะ
นะ
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องเนาะ
ใช่ครับ
เออแล้วเป็น
รอติดตาม
เล่นด้วยกันเขินไหมครับ
ไม่เลยค่ะทำงานง่าย
นะเดี๋ยวต้องรอติดตามคืนนี้นะ
ดูเขารู้เขารู้เขารู้กันอยู่แล้วไงพี่กายพี่กายพี่กายหนึ่งเป็นอีกหนึ่งคน พี่กายนี่เป็นหนึ่งเป็นพี่กายแจนแล้วก็แจนใช่ไหมที่จริงๆได้เล่นด้วยหลัง
ครับ
หลังด้วยกัน
ค่ะ
บอกหน่อยว่า signature หรือว่าความน่าสนใจของทีมงาน Snap ยี่สิบห้า ทีมเนี่ย เขาเป็นอย่างไรและคิดว่าสิ่งที่ทุกคนประทับใจจากด้วยรักหักหลังนะพอมันถ่ายทอดมาเป็น Hide and Seek มันยังน่าสนใจอย่างไร
Signature ของ Snap Production ใช่ไหมครับ ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อเรื่องครับ เนื้อเรื่องที่พันกันเละเทะตุ้มเป๊ะ แล้วก็ออกมาจนได้ผลที่แบบทำให้คนดูติดตาม อันนี้น่าจะเป็น signature ของเขาครับ อันนี้จะไม่ถามถึง character ผมเลยเหรอ
ใช่แล้วพูดด้วยแล้วพูดด้วย
แล้ว
อ๋อโอเคครับ
ถามเพื่อไปด้วย
แล้วบทเป็นใครครับคุณกาย
อันนี้ผมรับบทเป็นคู่หูของน้องฟุกครับ
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจน้ำดีครับ
อ่า
ผมถามเขามาแล้วเขาบอกว่าเป็นคนดี
โอเคเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะดีหรือเปล่าจะมาช่วย
ครับผม
หาคนที่ทำให้พี่พลอยหายตัวไปได้ไหม
นะแต่อย่างที่พี่กายบอกว่าทาง
นะครับ
Snap ทีมเนี่ย ทั้งจากด้วยรักและหักหลังมันมีความเข้มข้นแล้วก็ตัวละครทุกตัวตัวละครที่มีมิติมีที่มาที่ไปแล้วพอมาเจอกันความสัมพันธ์ของตัวละครที่มันปะทะกันนะมันเหมือนแบบจุดระเบิดได้อย่างแบบมหาศาลมากเชื่อว่าใครที่เคยประทับใจกับด้วยรักและหักหลังเนี่ยจะต้องประทับใจกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะสำหรับน้องสาวที่นะ Hide and Seek ค่ะ
เสียงปรบมือดังให้กับนักแสดงทุกๆท่านคร
ขอบคุณครัับ
บ ขอบคุณครับ